อันนี้จะรีดซับในนะคะ ซับในเนี่ย ชุดเดรสนะคะ เราจะเย็บประกอบเป็นตัวเลยค่ะ อันนี้คือตะเข็บข้าง โพ้งให้เรียบร้อยนะคะ แต่งหัวแล้วก็โพ้งให้เรียบร้อย ต่อบ่าให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยจะต้องหลบคอ เราก็จะเดินเส้น เดินเส้นคอไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะหลบเนี่ยค่ะ เดินกันยืดนะคะ ตรงแนวตะเข็บบ่าเนี่ย เราก็จะเดินกดทับไปเลย เพื่อไม่ให้ตะเข็บเขาพลิกไปพลิกมานะคะ ตอนที่เราหลบ อันนี้คือคัดทรงนะคะ เดี๋ยวเราจะรีดนะคะ แล้วกลางหลังอะค่ะ เราจะใส่ซิปใช่ไหมคะ เราจะต้องเดินเส้นด้วยนะคะ เดินเส้นแนวกิ้ง เดินทำไม ที่ไม่ ถ้าเดินเนี่ย เวลาเราเข้ากับ เวลาเรานำไปเย็บจะไม่ตึงนะคะ ไม่อย่างนั้นนะ ถ้าเราไม่ ไม่เดินเนี่ย ผ้าเขาจะดึง ผ้าก็จะไถค่ะ เดินยังไงก็ตึง พอตึงแล้วจะทำให้ซิปกระดกนะคะ เราก็จะเดินบังคับเอาไว้ พอเรานำไปเย็บเนี่ย ตัว ตัวเนี้ยก็จะไม่ตึงนะคะ แล้วเราก็จะรีด รีดล็อกไว้เลยค่ะ รีดเข้ามาด้านในนะคะ รีดเฉพาะช่วงที่ใส่ จะใส่ซิปนะคะ เรารีดไว้ก่อน รีดตามแนวที่เราเดินเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหลบคอ หลบคอเสร็จแล้วเราก็จะมายึดซับในตรงซิปนะคะ ดังนั้นเราก็จะรีดให้เสร็จ คือทำ ทำตัวซับในเนี่ยประกอบให้เสร็จ แล้วก็ไปรีดให้เสร็จในขั้นตอนเดียวเลยนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องลุกไปลุกมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตะเข็บหลังทีนี้เราก็ไล่รีดไปหมดเลย ตะเข็บเกล็ดทรงข้างหลังเนี่ยค่ะ รีดหากลางหลัง เกล็ดทรงข้างหน้าก็รีดหากลางหน้านะคะ จำง่ายๆนะคะ คัดทรงเนี่ยค่ะ อันนี้คือเกล็ดเอวเนี่ยค่ะ ก็รีดหากลางหน้า อันนี้หากลางหลังนะคะ อันนี้คือตะเข็บข้าง ตะเข็บข้างก็โพ้งเสร็จแล้วเราก็มารีดแบนะคะ โพ้งซะก่อน พอเรารีดแล้วเนี่ย ตัวเส้นโพ้งที่เราโพ้งเนี่ยเขาจะได้เรียบ จะได้ไม่รั้งนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปรีดก่อนแล้วมาโพ้งเนี่ย สำหรับซับในนะคะ เขาตัวโพ้งเนี่ย บางทีเขาก็แล้วแต่จักอีกอะ บางทีเขาก็จะตึงนะคะ เพราะว่าผ้าซับในเขาจะบางไม่เหมือนผ้าตัวจริง แล้วเดี๋ยวเราก็จะรีดชายซับในนะคะ คือทำเนี่ย พอขึ้นเตา ขึ้นเตาเราก็จะขึ้นรอบเดียวให้จบไปเลยนะคะ อันนี้คือตะเข็บทรงหน้านะคะ ที่เราเย็บแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้เราเย็บแล้วนะคะ เวลารีดใช้โต๊ะเล็กนะคะ แล้วก็คือจะใช้โต๊ะเล็กหรือจะใช้หมอนก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่มีนะคะ แล้วก็พยายามรีดครั้งเดียวเนี่ยให้ตะเข็บตายนะคะ ตรงเนี้ยพอถึงยอดอกเนี่ย เราจะต้องหาแนวมุมของโต๊ะนะคะ ที่เป็นโค้งๆเป็นสันๆนะคะ โต๊ะ โต๊ะเล็กอย่างเงี้ย อันนี้พี่หงใช้ผ้าคลุมอีกทีนึงกันไม่ให้เขาเปื้อนนะคะ เพราะว่าใช้งานมานานละ คือ คือขาเขายังดีอยู่อะค่ะ เขาเปื้อนเราก็หาผ้ามาคลุมก็ใช้งานได้ละนะคะ ยังไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่ให้เปลืองเงินนะคะ ตามห้างอ่ะมีขายค่ะ แผนก แผนกอะไรล่ะ ซักรีดอะค่ะ เพราะว่าอันเนี้ย ตัวเนี้ยพี่หงก็ซื้อในบิ๊กซี แผนก แผนกที่มี อ่า ผ้า ผ้า มีโต๊ะรองรีดอะค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะตัวเล็กอะค่ะ ตัวหนึ่งก็เรียกว่าใช้กันไปเลยค่ะ สิบปี นะคะ พอเรารีดแล้วนะคะ ตะเข็บก็จะได้อย่างนี้นะคะ ดังนั้นสำคัญตอนเย็บนะคะ ถ้าตอนเย็บเนี่ยเราจับผ้าไม่ดีเนี่ย เวลารีดก็จะรีดยากนะคะ อันนี้ก็อีกข้างหนึ่งนะคะ เนี่ยเรารีดทีเดียวให้จบงานไปเลยนะคะ แล้วก็พอเรารีดเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปเย็บชายกระโปรง เย็บชายกระโปรง แล้วเราก็หลบคอ หลบคอแล้วทีนี้ก็ยึดข้างหลังซับในอะค่ะ ให้ติดกับซิปของตัวจริงนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือนำไปขึ้นหุ่นเนาวงแขนนะคะ เนาวงแขนตรงเนี้ย เวลาเนาวงแขนยึดตัวจริงเป็นหลัก ไม่ต้องยึดตัวจริงเป็นหลักโดยที่ โดยที่ตำแหน่งบ่า เส้นบ่าต้องตรงกัน เส้นตะเข็บข้างต้องตรงกันนะคะ แล้วเราก็เนารอบวงแขนโดยใช้ตัวจริงเป็นหลักค่ะ ทีนี้เส้น เส้นรอบวงแขนเนี่ย ถ้าตัวในเขาขยื่นออกไปก็ไม่เป็นไรค่ะ สำคัญว่าแนวจุดเนี้ย จุดตะเข็บข้างแล้วก็จุดความลึกของแขนเนี่ยค่ะ ตรงกันเป็นใช้ได้นะคะ อย่าไปฝืนให้เขา อย่าไปฝืนให้วงแขนของตัวนอกตัวในตรงกันนะคะ เขาจะลังนะคะ ปล่อยให้เขาเป็นอิสระไล่ ไล่ผ้าไปนะคะ เขาเรียบตรงไหนก็คือตรงนั้นค่ะ อันนี้พอรีดตะเข็บข้างแล้วเดี๋ยวเราก็รีดชาย ชายกระโปรง ชายกระโปรงเนี่ยเวลาเราตัดตัวซับในนะคะ เราจะขีดสั้นขึ้นมาสองนิ้ว แล้วก็กิ้งเส้นตรงที่สั้นขึ้นมาสองนิ้วนะคะ อันนี้คือเส้นกิ้ง เราจะปรับสั้นขึ้นมาเลยนะคะ สองนิ้ว คือถ้านิ้วเดียวเนี่ย เวลานั่งเนี่ยเขาจะแลบตัวซับในจะแลบออกมานะคะ ดังนั้นถ้าสองนิ้วเนี่ยชัวร์ว่าเวลาผู้ใส่ใส่แล้วเนี่ยจะไม่แลบออกมา เราก็รีดตามเส้นที่เราปรับขึ้นสองนิ้วได้เลยค่ะ แล้วก็พับหัวผ้าแค่ครึ่งนิ้วหรือสามกระเบียดก็พอ แล้วเราก็ไปเย็บกดนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการรีดของซับในค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำตามแบบนี้เนี่ยงานก็จะแบบไม่ไม่สะดุดไง คือลำดับงานบางคนอาจจะลำดับงานไม่ถูกเย็บบ่าแล้วก็มารีดทีเย็บข้างแล้วมารีดทีอะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถเย็บประกอบ รอบให้เสร็จเลยเว้นกลางหลังเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราไปหลบซิปก่อนแล้วเราค่อยมาต่อกลางหลังท่อนล่างจะได้ไม่ไม่ล้างกันจะได้จับง่ายนะคะ อันนี้พอเราพับพับชายอย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วก็ทีนี้พับอีกทีหนึ่งครึ่งนิ้วอย่างเงี้ยเลยค่ะ พี่หงจะนิยมใช้รีดเพราะว่าตะเข็บจะได้เรียบค่ะ บางคนเขาก็ใช้ขึ้นจักรแล้วแต่สะดวกนะคะใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ นี่ค่ะเราก็รีดยาวไปเลยค่ะ หัวผ้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเย็บแล้วก็ไปตัดอีกทีนึง คือข้างในก็ควรให้งานสวยด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ยจับหัวผ้าให้เขาเท่ากัน